เสร็จแล้วค่ะ ปิ้งตับไก่ค่ะ เดี๋ยวจะตำส้มตำแล้วค่ะ เมนูวันนี้จูนจะตำส้มตำด้วยหัว celery นะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> จูนมาแล้วจ้า ตอนนี้4 โมงแลงค่ะ จูนหิวแล้วจูนก็เลยกินค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะตำหัว celery ค่ะ celeriac นะคะ ภาษาอังกฤษเขาเอิ้น celeriac <laughs> เมืองจ้าอันนี้แซ่บแซ่บจูนมักข้ามคืนค่ะ จูนมักเมื่อคืนนี่ ย่างตับไก่ข้าวเหนียวค่ะ อันนี้จูนเฮ็ดให้แฟนจูนให้เมืองก่อนค่ะ ไข่เจียวสเปนค่ะ มันฝรั่ง Tortilla Spanish omelette มาค่ะพี่น้องมากินนำกันค่ะ <laughs> The time now 4 p.m. I just made the celery root salad. Yes, and this one grilled chicken liver. For that one is for my boyfriend. And sticky rice, come enjoy with me. Come, come. 4 p.m. now. <laughs> มาพี่น้องมามากินข้าวนำกันค่ะแบบที่นี่เฮ็ดให้แฟนจุนไก่สิมาไปบุนี่มื้อนี้วันจันทร์ค่ะนางอาจสิเลิกงานช้าหน่อยหนึ่งมาพี่น้องแซ่บอันจุนมาสเปนปี 2017 เนาะค่ะ จุนกินเทื่อแรกค่ะ หัวอันนี้จุนซื้อมาจากเบดิดอม มันแซ่บมันบ่ออกขมๆไหมค่ะ มันหอมกลิ่น celery จุนตำใส่กุ้งสะดุ้งน้ำฮ้อนแซ่บค่ะ สิเอิ้นว่าใส่แทนบักหุ่งก็บ่เชิงค่ะ ซื้อถ้าว่าเราตำหัวผักกินไหมจ้ะปิ้งตับไก่อยากอารมณ์อยากกินแบบปิ้งตับไก่ที่บ้านเฮาค่ะ ผักขมลวกผักขมฝรั่ง กุ้งสด สะดุ้งน้ำร้อน ขนมจีน เห็นอยู่ด้วยนะคะเนาะ มากินแซ่บๆกับจุนค่ะพี่น้องค่ะ หอมกลิ่นเซเลอรี่มาก เสียดายแลดีงวดนี้ ใบบ่งาม ไปซื้อเจ้าที่ใบบ่งาม เลยบ่ได้กินใบเซเลอรี่จ้ะ <laughs> เลยได้กินแต่หัวมัน ครึ้มๆพี่น้องค่ะ 12 องศา กินแล้วเดี๋ยวจูนสิไปย่างออกไปข้างนอกค่ะ ไปย่างย่อย มื้อนี้จูนตอบคอมเมนต์แล้วจ้ะเด้อ หัวเซเลอรี่ฝรั่งเอามาต้มซุปค่ะ ใส่น้ำซุป ข้าวเหนียวจุนอุ่น จูนซอยเอาค่ะ เอ้ยเขาเอิ้นว่าหยังก็ขูดไหมค่ะ บ่ได้สับ ได้อารมณ์คักค่ะ ปิ้งตับ <laughs> แซ่บค่ะ <laughs> นึกถึงสมัยเด็กน้อย จุนมักข้ามคืน มักไว้เมื่อคืนก่อนจะเข้านอนค่ะ เสียดายลูกของแฟนจูนบ่กินพวกเครื่องใน แฟนจูนก็บ่มัก แซ่บ ขอโทษด้วยจ้ะ <laughs> สมซื้อข้าวเหนียวอุ่นใหม่ <laughs> บ่เป็นหยังดอกค่ะเนาะ <laughs> โอ้ยตับแซ่บ เขือเทศก็หวาน <laughs> ตอนปลาแดก <laughs> ปลาแดกปากกะดี เว้าอีกก่อนค่ะ อยู่พี้ คันตับก็มีแต่ตับเนาะค่ะเนาะ คันกึ๋นก็มีแต่กึ๋นค่ะ อยู่ในห้าง เขาสิขายแบบนี้ค่ะ มื้อหน้าซื้อกึ๋นมาย่างค่ะ หมักข้ามคืนมันสินุ่ม เครื่องหมักเข้าเนื้อค่ะ มันจั่งสิแซ่บ กินย่างแห้ง เพราะว่ามันบ่แม่นเตาถ่านค่ะ จูนเลยต้องย่างโดนๆ เอาฝาครอบไว้ค่ะ ให้มันความร้อนระอุเข้าไปข้างใน มันจั่งสิสุกค่ะ จูนย้านมันบ่สุก <laughs> จูนเลยย่างไฟอ่อนๆ โดนๆ จ้ะ ซื้อมาเมื่อวาน ตลาดพื้นเมือง ขี้ดินหลายหลาย <laughs> เพราะเขาเอามาจากสวนไหมคะ บ่คือเขาซื้อในห้างเลยค่ะ ต้องมาล้างทีละใบทีละใบหลายน้ำก็สิออก ติดฟันเหรอคะ ป้อนข้าวน้องเนาะค่ะเนาะ <laughs> ป้อนข้าวน้องป้อนข้าวลูกค่ะ ตับ เฮ็ดคำน้อยๆเพราะมันสิแน่น ติดคอ <laughs> ทำให้เด็กน้อย จุดเลี้ยงน้องเลี้ยงหลาน เฮ็ดคำน้อยๆให้น้องให้หลานกิน เลี้ยงเขาใหญ่จนใหญ่ส่ำเฮา <laughs> แต่น้อยอาบน้ำอาบท่าให้หมดทุกอย่างตอนนี้เขาใหญ่เป็นบ่าวใหญ่เป็นสาวหมด บ่อยากสิเชื่อว่าเด็กน้อย ใหญ่ไวค่ะ วันเวลาก็เปลี่ยนไปไวๆค่ะ คือคลิปจูเนี่ยค่ะ เวลาไปไวๆ <laughs> เขาจน <laughs> เขาติดดีค่ะ อาทิตย์นี้เด็กน้อยมานอนนำค่ะ อาทิตย์นี้ <laughs> อาทิตย์เว้นอาทิตย์ โอ้ยข้าวเหนียวจ๋า มันติดมือข่อยแท้ๆ ตับแซ่บอีหลีพี่น้อง เอาหัวพ่อ กุ้ง เอาพริกเริ่มจะออกฤทธิ์ เวลาไปแล้วค่ะ เฮ็ด10ไม้ กินไปแค่2ไม้ <laughs> เก็บไว้ถ้าบ่ายเขาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจุนต้องหิวอีก มื้อนี้จุนกินไว โอ้ย จุนสิได้ลาแล้วค่ะ น้ำมูกไหลแล้ว <laughs> สิเล็มกินนี่ให้หมด จุนอิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้จุนขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ